คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่เห็นว่าสมบัติสำคัญที่สุดคือสุขภาพ ไม่มีใครรักสุขภาพตัวเราเท่าตัวเราเอง คนเราทุกคนเนี่ยสามารถมีความหนุ่มความสาวได้ แม้ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่งั้นก็กลายเป็นคนแก่ก็แก่แล้วแก่เลย คนวัยรุ่นก็ใช้ชีวิตประมาทไปเลย เพราะฉันยังหนุ่มอยู่ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราเลยมาคุยกันเรื่องความเสื่อมกัน บางอย่างผิดปกติกับร่างกายเราเนี่ยแต่เราไม่รู้หรือเราไม่ได้สนใจ หรือเราไม่ได้ระมัดระวังว่าเนี่ยคือสัญญาณเตือนแล้ว ช่วงวัยเด็กเนี่ยเขาก็มีโรคของเขา เด็กบางคนเป็นภูมิแพ้ เด็กบางคนใต้ตาคล้ำ ผมร่วงก็มีนะครับ เด็กบางคนอ้วนง่าย เด็กบางคนตัวไม่สูง IQ ไม่ดี พัฒนาการช้า ถ้าเราใส่ใจเนี่ยแล้วเรารักลูกเราเนี่ยเราจะคิดว่าเฮ้ย